คนอย่างแกคิดว่าเงินซื้อได้
ครับด้ามพ่นยา Maruyama มีคนถามนะครับ อยากรู้ว่ากับเครื่องพ่นยาสะพายหลัง มันจะพ่นได้แรงไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเขาให้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ในห่อด้ามพ่นยา Maruyama สี่ฟุตนะครับ ของญี่ปุ่นแท้นะครับ นี่เขาก็จะมีตัวอะแดปเตอร์สำหรับใส่กับสายพ่นยา เกษตรทั่วไปของบ้านเรานะครับ และก็จะมีหัวนี่ครับเซรามิกเพิ่มให้อีกหนึ่งหัว และกับตัวอีกหนึ่งหนึ่งอันนะครับ นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวมาลองกันว่าจะแรงไหม สเปคเขาอยู่ที่หกถึงสิบห้าเมตรนะครับสำหรับเครื่องพ่นยาจะพ่นได้ไกลไหมอ่ามาดูนะครับ นี่ ให้มากับเราใส่กับสายพ่นยาได้แน่นอนนะครับ ซึ่งด้ามพ่นยาของเขาจะเป็นรูใหญ่นะครับนี่นะครับ หัวก็ใช้ด้านตัวผู้นี่นะครับ ขันครับด้ามพ่นยาแบบนี้เขาก็จะมีลูกยางกันน้ำมาให้นะครับล็อกสำหรับหัวพ่นยาที่ให้มาแถมอีกหัวหนึ่งก็จะเป็นหัวรูเล็กสำหรับ สองจุดสี่ มิล และกับตัวมันจะเป็น สามจุดสี่ มิลนะครับ นี่นะครับให้มาไว้สำหรับเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนนี่ครับขันออกมาก็ระวังตัวบูทอะไหล่ด้านในหล่นหาย ซึ่งจะมีบูทมาให้หนึ่งตัวแล้วก็หัวนี้ครับวิธีเปลี่ยนก็ดึงออกระวังโอลิงร่วงนะครับ นี่นะครับโอลิงให้ด้านโค้งลงด้านล่างนะครับ ให้ด้านรูเล็กด้านบนอย่างนี้อยู่ด้านบนนะครับ ใส่ลงไปโอลิงกันน้ำใส่เข้าไปแบบนี้ และใช้บูทครับเป็นตัวล็อกประคองแล้วก็เกี่ยวขันสำหรับเครื่องพ่นยาสะพายหลังก็แนะนำให้ใช้รูเล็กนะครับเพราะแรงดันมันไม่มากตัวเล็กแบบนี้ที่เปลี่ยนก็เสร็จแล้วแค่นี้ขันก็ขันเข้าใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ใช้งานได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไกลแค่ไหน ขนาดรูเล็กก็พ่น ได้ไม่ไกลนะครับแนะนำให้ใช้กับปั๊มสามสูบขนาดหนึ่งนิ้วขึ้นไป สรุปแล้วใช้กับเครื่องพ่นยาไม่แรงนะครับ